ประเทศไทยกำลังเคลื่อนตัวสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมืองอีกครั้ง แม้ว่าความเคลื่อนไหวภายนอกจะดูเหมือนสงบนิ่ง แต่ผู้ที่ติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดต่างรู้ดีว่าเงียบแบบนี้มักมีเรื่องใหญ่ซ่อนอยู่เสมอ และชื่อที่กลับมาอยู่ในกระแสพูดคุยอีกครั้งก็คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่หลายคนเชื่อว่าถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งบริหารประเทศแล้ว แต่เครือข่ายอิทธิพลและศูนย์กลางการตัดสินใจของเขายังคงทรงพลังไม่ต่างจากยุครัฐบาลของเขา ความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ถูกจับตามองคือสัญญาณที่เขาส่งออกมาเกี่ยวกับการปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหม่ ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่านี่อาจเป็นการเตรียมรับมือกับปัญหาการเมืองที่กำลังก่อตัวอย่างเงียบๆและอาจปะทุขึ้นเมื่อเวลาเหมาะสม การปรากฏตัวของพลเอกประยุทธ์ในหลายเวทีสาธารณะช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา เป็นจุดเริ่มต้นของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมเขาจึงเริ่มกลับมาขยับตัว ช่วงแรกหลายคนคิดว่าเป็นเพียงกิจกรรมพบปะชาวบ้านหรือภารกิจเชิงสังคมตามบทบาทอดีตผู้นำประเทศ แต่เมื่อพิจารณาบรรยากาศโดยรวม กลับพบว่ามีความเป็นระบบระเบียบมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกพื้นที่การเลือกประเด็นที่พูดไปจนถึงบุคคลที่ร่วมเดินทางด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าการขยับตัวครั้งนี้มีความหมายมากกว่า การออกงานธรรมดา หรือไม่เพราะดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังถูกจัดวางเพื่อสร้างพื้นที่ทางการเมืองรูปแบบใหม่ที่เขาจะกลับมามีบทบาทได้อีกครั้ง สัญญาณแรกที่หลายคนมองเห็นคือท่าทีที่มั่นใจขึ้นของพลเอกประยุทธ์ในการพูดถึงสถานการณ์บ้านเมือง เขาเริ่มสะท้อนปัญหาหลายอย่างที่ประชาชนกำลังเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้น ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายการเมือง หรือความรู้สึกไม่แน่นอนเกี่ยวกับเสถียรภาพของรัฐบาลปัจจุบัน การออกมาชี้ปัญหาในลักษณะนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเขากำลังพยายามวางตัวเป็นผู้เฝ้าระวังสถานการณ์บ้านเมือง และนั่นเป็นบทบาทที่ผู้นำเก่ามักใช้เมื่อเตรียมกลับเข้าสู่สมรภูมิทางการเมืองอีกครั้ง ไม่ว่าจะในฐานะผู้เล่นโดยตรงหรือผู้มีอิทธิพลที่กำหนดยุทธศาสตร์จากเบื้องหลัง อีกหนึ่งสัญญาณที่น่าสนใจคือความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองที่เคยสนับสนุนเขา ทั้งในฝ่ายทหารฝ่ายข้าราชการและฝ่ายการเมืองหลายกลุ่มเริ่มกลับมาจัดประชุม พูดคุยและเดินสายพื้นที่บางจังหวัดในช่วงเวลาเดียวกัน แม้ว่าจะไม่มีใครพูดตรงๆว่าเป็นการเตรียมทีมให้พลเอกประยุทธ์ แต่ก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกตีความในเชิงการฟื้นโครงสร้างอำนาจเดิม การที่หลายเครือข่ายเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน ถือเป็นตัวบ่งชี้ว่าอาจมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และทุกคนต้องการจัดตำแหน่งของตนเองให้พร้อมก่อนที่ฉากใหม่ขององค์การเมืองไทยจะเปิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในช่วงหลังยังทำให้บุคคลอย่างพลเอกประยุทธ์กลับมามีพื้นที่ในการวิเคราะห์สถานการณ์อีกครั้ง เพราะประเทศอยู่ในบรรยากาศที่ประชาชนจำนวนหนึ่งเริ่มตั้งคำถามต่อความสามารถของผู้นำในปัจจุบันในการรับมือกับปัญหาใหญ่ ทั้งเศรษฐกิจที่ยังไม่สามารถขับเคลื่อนได้เต็มที่ ภาพลักษณ์ของรัฐบาลที่ถูกท้าทายจากหลายทิศทาง ไปจนถึงเสียงวิจารณ์ที่เริ่มดังขึ้นจากภาคประชาชน การที่สถานการณ์ไม่เสถียรทำให้บทบาทของอดีตผู้นำที่เคยควบคุมประเทศมาเกือบทศวรรษกลายเป็นเรื่องที่น่าจับตามากขึ้น เพราะมีโอกาสที่เขาจะถูกดึงกลับเข้ามามีบทบาทในช่วงวิกฤตหากความไม่แน่นอนทางการเมืองรุนแรงขึ้น ในวงการการเมืองไทยมักมีคำกล่าวว่า ไม่มีใครหายไปจากเกมจริงๆ และกรณีของพลเอกประยุทธ์ยิ่งยืนยันคำกล่าวนี้ เขาอาจไม่ได้อยู่หน้าฉากแต่การวางเครือข่ายที่แข็งแรงในช่วงที่ดำรงตำแหน่งนายกทำให้เขายังคงมีเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้ และนี่คือสิ่งที่หลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาส่งสัญญาณปรับยุทธศาสตร์ เพราะการเมืองไทยในตอนนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองหลัก การแบ่งขั้วภายในฝ่ายรัฐบาลเอง และกระแสประชาธิปไตยใหม่ที่กำลังผลักดันข้อเรียกร้องต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างอำนาจเดิม เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องประเมินว่าเขาควรยืนอยู่ตรงไหนในภาพรวมของเกมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หลายคนเชื่อว่ายุทธศาสตร์ที่พลเอกประยุทธ์กำลังปรับอาจเป็นการยกระดับบทบาทของเขาให้เป็นผู้กำกับทิศทางการเมืองจากหลังฉากมากกว่าจะลงสนามเองในรูปแบบเดิม การไม่ออกหน้าเต็มตัวทำให้สามารถหลีกเลี่ยงแรงเสียดทาน ลดการปะทะโดยตรงและยังช่วยให้สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับกลุ่มต่างๆได้คล่องตัวกว่าเดิมบทบาทลักษณะนี้คล้ายกับผู้นำทหารหลายประเทศที่เมื่อออกจากตำแหน่งแล้ว ก็ยังคงเป็นที่ปรึกษาผู้คุมสมดุลหรือผู้มีอิทธิพลสำคัญในการวางแผนยุทธศาสตร์ระดับใหญ่ ซึ่งสำหรับพลเอกประยุทธ์ที่มีประสบการณ์ทางความมั่นคงยาวนาน ยิ่งทำให้เขาเหมาะกับบทบาทลักษณะนี้ นอกจากบทบาททางการเมืองแล้วตัวบุคคลของพลเอกประยุทธ์เองก็ยังคงมีฐานประชาชนที่สนับสนุนอยู่ แม้จะไม่มากเท่าช่วงปีแรกๆแต่ในพื้นที่บางจังหวัดโดยเฉพาะในภาคกลางและภาคใต้เขายังคงได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำที่เด็ดขาดและชัดเจนในเรื่องความมั่นคง การกลับมาปรากฏตัวของเขาทำให้กลุ่มผู้สนับสนุนบางส่วนเริ่มมีความหวังว่าเขาอาจกลับมาทำหน้าที่บางอย่างในอนาคต แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยตรง แต่ก็อาจเป็นบทบาทที่สามารถกำหนดนโยบายหรือชี้ทิศทางของฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้อีกครั้ง ในอีกมุมหนึ่งการส่งสัญญาณครั้งนี้อาจเป็นเพียงการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพราะการเมืองไทยช่วงหลังมีเหตุการณ์คาดไม่ถึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนทำให้ผู้เล่นทุกคนต้องพร้อมในทุกสถานการณ์พลเอกประยุทธ์อาจรู้ดีว่าหากความขัดแย้งทางการเมืองทวีความรุนแรงหรือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจที่กระทบหนัก รัฐบาลอาจต้องการบุคคลที่มีประสบการณ์ด้านความมั่นคงและการบริหารวิกฤตมาช่วยประคองสถานการณ์ และการเตรียมเครือข่ายไว้ก่อนจะทำให้เขาสามารถก้าวเข้ามามีบทบาทได้ทันทีหากถูกเรียกตัว สิ่งที่ต้องจับตาต่อไปไม่ใช่แค่ตัวพลเอกประยุทธ์ แต่รวมถึงปฏิกิริยาของกลุ่มต่างๆในการเมืองไทยหากพรรคการเมืองบางพรรคเริ่มขยับเข้ามาใกล้เขามากขึ้น หรือบางฝ่ายเริ่มมีการปรับจุดยืนเพื่อสอดคล้องกับเขา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามีการจัดตั้งแนวร่วมใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น การจัดตั้งแนวร่วมลักษณะนี้อาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งใหม่การสับเปลี่ยนรัฐบาลหรือการรับมือวิกฤตที่กำลังคืบคลานเข้ามา ภาพรวมทั้งหมดทำให้เห็นว่าแม้พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำประเทศแล้ว แต่การเคลื่อนไหวของเขายังสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการการเมืองได้เสมอ การส่งสัญญาณปรับยุทธศาสตร์ครั้งนี้ ไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมดาแต่เป็นจุดเริ่มต้นขององค์การขยับตัวที่จะนำไปสู่เส้นทางใหม่ในเกมอำนาจไทย ซึ่งอาจส่งผลต่อทั้งรัฐบาลปัจจุบัน พรรคการเมืองฝ่ายต่างๆ และภาพรวมของประเทศในปีต่อไปผู้ติดตามการเมืองจำเป็นต้องจับตาทุกก้าวของเขาอย่างใกล้ชิด เพราะในเวลาที่สถานการณ์เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ผู้มีประสบการณ์และเครือข่ายกว้างขวางอย่างพลเอกประยุทธ์อาจกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดทิศทางของประเทศอีกครั้งในแบบที่หลายคนคาดไม่ถึง ความน่าสนใจอย่างหนึ่งขององค์การเมืองไทยคือ จังหวะ ซึ่งมักเป็นตัวกำหนดเกมมากกว่าตัวผู้เล่นเอง หลายปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์แสดงให้เห็นว่าจังหวะที่เขาเลือกขยับตัวนั้นมักเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนรัฐประหาร ช่วงก่อนเลือกตั้งหรือช่วงที่รัฐบาลกำลังเผชิญแรงกดดัน เขามักปรากฏตัวในเวลาที่หลายคนมองว่าเหมาะที่สุดสำหรับการสร้างความเชื่อมั่นหรือปิดช่องว่างทางการเมือง และความเคลื่อนไหวล่าสุดนี้ก็คล้ายกัน เป็นจังหวะที่หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าทิศทางของประเทศกำลังจะเปลี่ยนไปทางไหน ท่ามกลางความกังวลเรื่องเศรษฐกิจ ภูมิรัฐศาสตร์ และการแบ่งขั้วทางความคิดของสังคมไทยที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ การที่ผู้นำเก่าเริ่มพูดถึง ยุทธศาสตร์ใหม่ จึงเป็นเหมือนประกายไฟที่ทำให้ทุกสายตาหันกลับมามองอีกครั้ง ในวงในทางการเมืองมีการพูดถึงการประเมินสถานการณ์ภายในของพลเอกประยุทธ์อย่างละเอียด โดยเฉพาะการวิเคราะห์ผู้เล่นหลัก ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและกลุ่มการเมืองที่เคยร่วมงานกับเขา การประเมินเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งขององค์การกำหนดยุทธศาสตร์ใหม่ที่อาจส่งผลต่อโครงสร้างอำนาจในอนาคต หลายคนบอกว่าท่านอดีตนายกไม่ได้มองแค่สถานการณ์ปัจจุบัน แต่กำลังประเมินแบบยาวไกลว่าประเทศไทยในอีก 5 ปีหรือ 10 ปีควรจะเดินไปในทิศทางไหน การประเมินในมุมนี้ทำให้หลายฝ่ายที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้ามเริ่มรู้สึกว่าเขายังสามารถเล่นบทสำคัญได้ และนั่นทำให้กระแสที่ว่าเขาอาจกลับมามีบทบาทใหม่มีความเป็นไปได้มากขึ้นกว่าที่คาด การเมืองไทยในระยะหลังยังเต็มไปด้วยความผันผวนจากปัจจัยนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัว ความไม่แน่นอนของตลาดการเงินหรือการปรับตัวของเศรษฐกิจดิจิทัล สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้นำที่มีประสบการณ์เป็นที่ต้องการของประชาชนบางส่วน และพลเอกประยุทธ์เองก็ดูเหมือนเข้าใจจุดนี้ดี การส่งสัญญาณว่าพร้อมจะให้คำแนะนำหรือร่วมกำหนดทิศทางนโยบายบางอย่าง จึงเป็นวิธีสร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่แตกต่างจากช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งหลายคนมองว่าช่วงนั้นเขามักใช้ท่าทีแข็งกร้าวมากกว่า แต่ตอนนี้กลับนำเสนอภาพของผู้มีประสบการณ์ที่ต้องการช่วยเหลือประเทศในยามที่บ้านเมืองไม่มั่นคงในหลายด้าน อีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลอย่างมากต่อยุทธศาสตร์ใหม่ของพลเอกประยุทธ์คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของประชาชนไทยในยุคโซเชียลมีเดีย ผู้คนเข้าถึงข้อมูลเร็วขึ้นตัดสินใจเร็วขึ้น และพร้อมตั้งคำถามกับผู้มีอำนาจตลอดเวลา การสร้างภาพลักษณ์จึงไม่สามารถใช้วิธีเดิมๆได้อีกต่อไปการปรากฏตัวของเขาในกิจกรรมชุมชน การลงพื้นที่ด้วยท่าทีเป็นกันเองมากขึ้น และการให้สัมภาษณ์แบบสบายๆล้วนสะท้อนถึงการปรับวิธีสื่อสารให้เข้ากับยุคใหม่ ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการรีแบรนด์ตัวเอง เพื่อให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้น แม้จะไม่ใช่ฐานที่สนับสนุนเขาในอดีต แต่ก็อาจเป็นส่วนที่ทำให้เขากลับมาอยู่กลางกระแสสังคมได้อีกครั้ง ความเคลื่อนไหวของบุคคลใกล้ชิดก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้ หลายคนเคยทำงานกับเขาในช่วงรัฐบาลก่อน ปัจจุบันเริ่มกลับมาเดินสายพบกลุ่มมวลชน ทำกิจกรรมสาธารณะและบางคนยังเริ่มแสดงความเห็นเรื่องการเมืองอย่างคึกคักขึ้น ความเคลื่อนไหวลักษณะนี้โดยทั่วไปในแวดวงการเมืองถือเป็นสัญญาณว่ากำลังมีการจัดวางตำแหน่งหรือเตรียมยุทธศาสตร์บางอย่างร่วมกัน แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการขยับพร้อมกันแบบนี้ต้องมีจุดร่วมสำคัญที่สอดคล้องกัน และชื่อของพลเอกประยุทธ์ก็มักถูกกล่าวถึงอยู่ในนั้นเสมอ ในอีกด้านหนึ่งความขัดแย้งภายในกลุ่มการเมืองอนุรักษ์นิยมเองก็เป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งที่อาจทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องกลับมามีบทบาท เพราะหลายกลุ่มเริ่มแยกย้ายกันไปตามผลประโยชน์และทิศทางที่ต่างกัน การมีบุคคลที่ทุกฝ่ายยอมรับและสามารถเชื่อมประสานแนวคิดที่แตกต่างได้จึงมีความสำคัญมากขึ้น ซึ่งในมุมนี้หลายคนมองว่าพลเอกประยุทธ์มีความเหมาะสม เพราะเขาเคยควบคุมสมดุลของกลุ่มต่างๆได้ค่อนข้างดีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา การที่เขาส่งสัญญาณว่ากำลังประเมินสถานการณ์และปรับยุทธศาสตร์จึงอาจเป็นการเตรียมตัวกลับมาเป็นผู้จัดสมดุลในช่วงเวลาที่เกมการเมืองอาจแตกหักได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ต้องจับตาอีกประการคือบทบาทของกองทัพ แม้หลายฝ่ายย้ำว่าไทยกำลังก้าวสู่ยุคที่กองทัพลดอิทธิพลทางการเมืองลง แต่ในความเป็นจริงเครือข่ายและความสัมพันธ์ต่างๆระหว่างผู้นำทหารก็ยังคงมีอยู่ในระดับลึก ความเคารพและความเชื่อมั่นที่กองทัพมีต่อพลเอกประยุทธ์ยังไม่หายไป แม้เขาจะออกจากตำแหน่งมานานแล้วก็ตาม บทบาทของเขาในมิติความมั่นคงจึงยังสามารถนำกลับมาใช้ได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงที่ประเทศต้องการความเด็ดขาดหรือความมั่นใจจากประชาชน การส่งสัญญาณของเขาจึงมีน้ำหนักมากกว่าผู้นำเก่าหลายคนในอดีต การเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจของประเทศก็เป็นประเด็นที่ทำให้สัญญาณจากพลเอกประยุทธ์ถูกจับตามากขึ้น เศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มชะลอตัวการส่งออกของไทยไม่เติบโตเท่าที่ควร การท่องเที่ยวยังฟื้นไม่เต็มรูปแบบ และประชาชนยังเผชิญค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความกดดันเหล่านี้ทำให้รัฐบาลต้องเผชิญการวิพากษ์วิจารณ์เพิ่มขึ้นทุกวัน และเมื่อความกดดันมากขึ้นบทบาทของอดีตผู้นำที่เคยผ่านวิกฤตเศรษฐกิจและความไม่สงบอาจถูกเรียกกลับมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากสถานการณ์เลวร้ายจนทำให้ต้องการคนที่รู้ระบบภายในอย่างดีมาช่วยแก้ไขปัญหา อีกมุมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือบทบาทของประชาชนกลุ่มใหม่ที่กำลังมีอิทธิพลมากขึ้นในสังคมไทย นั่นคือกลุ่มวัยทำงานตอนต้นและกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เติบโตหลังยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คนกลุ่มนี้มีความคิดที่หลากหลายและเปิดกว้างมากกว่าอดีต พวกเขาใช้สื่อดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน และตัดสินใจจากข้อมูลหลายด้านไม่ใช่เพียงจากภาพจำในอดีตการที่พลเอกประยุทธ์เริ่มปรับวิธีการสื่อสารให้เข้ากับคนกลุ่มนี้อาจเป็นสัญญาณว่าเขาต้องการวางตำแหน่งใหม่ให้แตกต่างจากภาพเก่าที่หลายคนคุ้นเคย และนั่นทำให้ภาพรวมของเกมการเมืองซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่า ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่หลายคนกำลังรอดูคือ เป้าหมายจริง ขององค์การส่งสัญญาณครั้งนี้ว่าพลเอกประยุทธ์ต้องการกลับมาลงสนามการเมืองแบบเต็มตัวหรือเพียงต้องการวางบทบาทใหม่ในฐานะผู้กำกับทิศทางเท่านั้น มีความเป็นไปได้ทั้งสองแบบและทั้งสองแบบก็สามารถสร้างผลกระทบต่อระบบการเมืองไทยได้มหาศาล เพราะเกมอำนาจในไทยมักไม่ได้ถูกกำหนดจากการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว แต่ถูกกำหนดจากความสัมพันธ์ของผู้มีบทบาทสำคัญในแต่ละยุค ซึ่งในยุคนี้ชื่อของพลเอกประยุทธ์ก็ยังคงเป็นหนึ่งในชื่อที่มีอิทธิพลสูงสุด บทบาทใหม่ของเขาจึงเป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายต้องจับตาอย่างไม่กระพริบตา ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพใหญ่ได้ว่า การส่งสัญญาณปรับยุทธศาสตร์ของพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เพียงคำพูดลอยๆ แต่เป็นการส่งข้อความสำคัญไปยังทั้งฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายตรงข้ามและผู้เล่นทางการเมืองทุกระดับว่าเขายังอยู่ในเกม และกำลังมองหาโอกาสที่เหมาะสมในการกลับมามีบทบาทในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม การเมืองไทยในปีต่อจากนี้จึงอาจเต็มไปด้วยความพลิกผัน และการขยับตัวของเขาอาจเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่กำหนดอนาคตของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งของสถานการณ์ตอนนี้คือความเงียบของหลายฝ่ายที่ปกติแล้วมักออกมาเคลื่อนไหวหรือวิจารณ์สถานการณ์การเมืองอย่างเข้มข้น แต่ในช่วงที่พลเอกประยุทธ์ส่งสัญญาณปรับยุทธศาสตร์กลับมีบรรยากาศประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น เหมือนทุกฝ่ายกำลังรอดูว่าเขาจะเดินหมากต่อไปอย่างไร เงียบแบบที่เต็มไปด้วยคำถามและความคาดหวังผสมกันอยู่ในอากาศ หลายครั้งการเมืองไทยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเสียงที่ดังที่สุด แต่กลับถูกกำหนดโดยความเงียบที่มีนัยสำคัญ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดในช่วงนี้อย่างเห็นได้ชัด ผู้สังเกตการณ์หลายคนมองว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เพียงแต่ประเมินสถานการณ์ปัจจุบันเท่านั้น แต่เขายังมองย้อนกลับไปในบทเรียนทางการเมืองที่เคยเกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทั้งการจัดการความขัดแย้งการบริหารความคาดหวังของประชาชน รวมถึงการสร้างเสถียรภาพในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน บทเรียนเหล่านี้ทำให้เขาเข้าใจดีว่า หากจะกลับมาขยับตัวครั้งใหญ่จะต้องคำนึงถึงปัจจัยใดบ้างการส่งสัญญาณปรับยุทธศาสตร์ครั้งนี้จึงไม่ใช่การขยับแบบฉับพลัน แต่เป็นการขยับที่ผ่านการกลั่นกรองและวางแผนอย่างรอบคอบ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงภายในกลุ่มการเมืองบางกลุ่มว่าพลเอกประยุทธ์อาจกำลังพิจารณาบทบาทที่ไม่ใช่เพียงผู้นำหน้าฉาก แต่เป็นผู้มีบทบาทคล้ายพี่ใหญ่ ที่คอยให้คำปรึกษาชี้แนวทางและเป็นแกนกลางในการประสานกลุ่มต่างๆที่ต้องการความมั่นคงทางทิศทาง การเมืองไทยเคยมีบุคคลที่รับบทบาทลักษณะนี้อยู่หลายยุค แต่ในปัจจุบันช่องว่างดังกล่าวยังว่างอยู่ และคนที่สามารถก้าวมาทำหน้าที่นี้ได้ต้องเป็นผู้ที่มีทั้งประสบการณ์และความน่าเชื่อถือจากหลายฝ่าย ซึ่งพลเอกประยุทธ์ถูกมองว่าอยู่ในกลุ่มที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ครบถ้วน ในสายตาของประชาชนจำนวนหนึ่งแม้จะมีเสียงวิจารณ์หรือไม่เห็นด้วยกับการบริหารในอดีต แต่เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองมีความผันผวนมากขึ้น ความคิดนี้ก็เริ่มเปลี่ยนไปหลายคนมองว่าประเทศอาจต้องการผู้ที่เคยผ่านภาวะกดดันสูงและการตัดสินใจที่ยากลำบากมาก่อน คนแบบนี้อาจช่วยประคองสถานการณ์ได้ในช่วงที่ทุกอย่างดูไม่แน่นอน การที่พลเอกประยุทธ์กลับมาส่งสัญญาณจึงทำให้หลายคนรู้สึกว่าอย่างน้อยยังมีคนที่พร้อมจะก้าวออกมาเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด